วันที่ 9 กรกฏาคม 2567 เวลา 10:30 น.นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นางนัฏฐิยา ยมไธสง ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมพิธีทำบุญเลี้ยงพระ ถวายเพลแด่พระสงฆ์จำนวน 9 รูป เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคล ในโอกาสตลาดโต้รุ่งเทศบาลเมืองมหาสารคาม ครบรอบ 24 ปี โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม ผู้ประกอบการ พ่อค้า แม่ค้า ประชาชนทั่วไป และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองมหาสารคาม เข้าร่วมพิธีดังกล่าวเป็นจำนวนมาก
ถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อมีคาถาอะไรดีที่จะนำ หรือว่าจะขายของให้ดี ขายของได้มากที่สุด
เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ คะเร อภิเส สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตัง สุมังคะลัง ตัง สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทัก กายกัมมัง วาจากัม